เรามาคุยกันในเรื่อง บ้านเพื่อคนไทย ใช้ไม่ได้ตรงไหน หรือมีจุดที่มันควรที่จะ วิพากษ์วิจารณ์ ให้ความเห็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นนโยบายของทางรัฐบาลของทางราชการนะครับ ซึ่งก็ดีนะครับ ซึ่งอย่างน้อยเขาก็พยายามที่จะคิดโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม แต่ว่า ในความเห็นของผมเนี่ยครับ อันนี้ไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ เหมาะสมนะครับ ก็เลยขออนุญาต มองต่างมุมสักเล็กน้อย บ้านเพื่อคนไทย โครงการนี้มันดีจริงหรือ ก็บอกว่าโครงการนี้เนี่ยครับเขาจะทำเริ่มต้นเนี่ยครับสามทำเลก่อน จริงๆจะมี เกือบร้อยโครงการนะครับ นะแล้วก็รวมบ้านทั้งหมดที่จะสร้างเนี่ยประมาณ หนึ่งแสน หน่วย หนึ่งแสน หน่วยก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรเนี่ยครับ ปีหนึ่งปกติแล้วถ้าไม่ใช่ปีนี้เนี่ยครับโครงการที่อยู่อาศัยในกรุงเทพมหานครเนี่ย ก็เปิดขึ้นมาปีละ หนึ่งแสน หน่วย ดังนั้นก็ไม่ได้มากมายอะไร นะแต่ว่าปีนี้นี่ อาจจะเปิดน้อยกว่าปกตินะครับในกทมเนี่ยแต่ละปีจะเปิดประมาณ หนึ่งแสน หน่วย ถ้ารวมทั่วประเทศนี่ปีหนึ่งเปิดตั้ง สองแสน หน่วย ดังนั้นที่บอกว่ามีประมาณ หนึ่งแสน หน่วยเนี่ยแล้วก็ไปนู่นนะครับถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง อีกห้าปีข้างหน้า อันนี้ถือว่า น้อยมากนะครับ อาจจะไม่ได้มีผลอะไรส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นการ ขอประทานโทษเป็นการหาเสียงอย่างหนึ่งเนี่ยครับว่าเออเราได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับแต่ว่าจริงๆก็คงจะได้แค่นิดหน่อยนะครับไม่ได้มีอะไร เป็น โภคผลมากนักเนื่องจากว่ามีจำนวนไม่มากนั่นเองนะครับ ทีนี้ที่บอกว่าอยากจะทำขึ้นมานี้เนี่ยครับจะใช้ที่ของการรถไฟ เนื่องจากการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยครับมีที่ดินเวนคืนเหลือไว้ตั้งประมาณ สามหมื่นแปดพัน ไร่ เยอะมากเลยนะครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยก็ถือเป็นเจ้าที่ดินรายใหญ่ที่สุดรายหนึ่ง อันนี้จริงเนี่ย ที่ดินของการทางราชการการรถไฟหรือหน่วยงานใดก็ตามเนี่ยนะครับถ้ามีเหลืออยู่เยอะๆเนี่ยครับ ที่ดินทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยต้องเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะ ผมพาคณะ รัฐมนตรีนะอธิบดีปลัดสารพัดเนี่ยไปดูงาน ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างใน ประเทศที่เจริญเจริญทั้งหลายเนี่ยนะครับ ส่วนราชการก็ต้องเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เขาจะได้ไม่เอาที่ดินเก็บไว้เฉยๆอย่างนั้นเนี่ยครับ ท่านคงเคยเห็นใช่ไหมครับนะมีหน่วยราชการแห่งหนึ่ง และวิสาหกิจแห่งหนึ่งมีที่ดินอยู่ตรงแถวถนนสาทร เมื่อก่อนเป็นโรงพยาบาลก็เก็บทิ้งเอาไว้อย่างนั้น หรือหลายๆแห่งก็อาจจะเก็บเอาไว้ใช้ประโยชน์กันเองอะไรตรงนั้นเนี่ยนะครับอันนี้ถือว่าไม่ถูกต้อง นะถ้ามีการเสียภาษีในที่ดินของทางราชการเนี่ย หน่วยงานราชการไหนที่ไม่ได้ใช้ที่ดินเนี่ยก็ต้อง คืนไม่นั้นเนี่ยก็ต้อง เสียภาษี งบประมาณของหน่วยงานนั้นก็จะหดหายไปก็ต้องคืน นโยบายนี้น่าจะดีนะครับแต่บ้านเราไม่เป็นอย่างนั้น ก็เลยมีการรถไฟประเทศไทยเนี่ยครับมีที่ดินเหลืออยู่ตั้ง สามหมื่นแปดพัน ไร่ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในเฟสแรกเนี่ยโครงการแรกๆเนี่ยครับ เนี่ยเขาจะใช้ที่ประมาณเจ็ดร้อย ไร่นะ เจ็ดร้อยจุดหนึ่งสี่ ไร่ นะสำหรับการทำซึ่งก็คือแถวเชียงรากบ้างแถวศิริราชบ้างแล้วก็กมสิบเอ็ดซึ่งเป็นบ้านพักของการรถไฟเดิมเก่าๆมากแล้วเนี่ยนะครับแค่เจ็ดร้อยไร่ก่อน ทีนี้ ก็บอกว่าเหตุผลเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยที่ดินของการรถไฟเนี่ยครับ ถูกบุกรุกเป็นสลัมเป็นชุมชนแออัดเป็นจำนวนมากอันนี้ก็จริงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในที่เหล่านั้นเนี่ย ที่เขาจะสร้างเนี่ยครับก็คือที่เชียงรากนะที่กมสิบเอ็ดก็คือหลังกระทรวงพลังงานหลังอาคาร หลังอาคารของ ทาง กระทรวงพลังงานเนี่ยนะครับนะก็ไม่ได้มีชุมชนแออัดนะครับหรือว่าบริเวณที่เป็น ใกล้ๆกับโรงพยาบาลศิริราชปิยราชการุณเนี่ยก็ไม่มีอย่างนั้นนะนี่ก็แค่ข้ออ้างตรงไหนที่มีชุมชนแออัดเนี่ยอย่างที่ผมไปสำรวจนะที่ขอนแก่นที่ไหนแต่ไหนหลายแห่งเนี่ยมีชุมชนแออัดอยู่เนี่ยอันนั้นเราก็ควรจะต้องผลักดันออกไปนะครับ นะแล้วไปสร้างบ้านไปซื้อที่ดินบริเวณใกล้เคียงหรือห่างไปหน่อยเนี่ยแล้วก็ให้เขาอยู่นะแต่ไม่ใช่อยู่ฟรีนะก็ต้องจ่ายเงินด้วยนะครับแต่อย่างน้อยก็ยังมีความมั่นคงไม่ได้อยู่แบบ ผิดกฎหมาย เป็นมงคลต่อชีวิตของเขาด้วยไม่ใช่ไปเอาที่ของการรถไฟก็เลยยกให้พวกนี้มาอยู่กันเลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับ นะคล้ายๆที่เกิดขึ้นที่คลองเปรมประชากรเนี่ยครับรัฐบาลสมัยที่ผ่านมาเนี่ยก็เอายกที่ดินคลองเปรมประชากรซึ่งมีคนบุกรุกมา สองสามชั่วรุ่นเนี่ยยกให้ไปเลยนะเอาไปทำเป็นบ้านมั่นคงขึ้นมาเนี่ยนะครับอย่างนี้ใช้ไม่ได้ เป็นการ สร้างบ้านให้คนอยากจนไม่ใช่คนยากจนนะครับสร้างเผื่อสร้างเกินอีกนะไม่รู้คนที่ไหนมาลงทะเบียนอยู่กันอย่างนี้เป็นต้นนะถือว่าไม่เหมาะสมนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าเนี่ย ที่ดินของการรถไฟเนี่ยที่มีคนบุกรุกอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะเอามาทำ community mall อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับ ทำในเชิงพาณิชย์เนี่ยผมเห็นด้วยเอาแล้วทำไมทำที่อยู่อาศัยไม่ผมไม่ด้วย ก็ถ้าทำในเชิงพาณิชย์เนี่ยแล้วเอกชนเซ้งไปทำเนี่ยนะครับเราได้เงินมาพัฒนาการรถไฟ หรือเอาเงินเข้าเข้าหลวงก็ได้ไม่ใช่เข้ารถไฟก็ได้ นะได้เงินมาพัฒนาประเทศพัฒนาท้องถิ่นดีออก นะเมื่อมองให้ชัดเจนแบบนี้นะครับ ถ้าเอกชนไปไม่ได้ให้ไปฟรีๆนะให้ไปเนี่ยเพื่อว่าเขาจะได้มีเงินมาพัฒนา เอาเงินมาพัฒนา ค่าตงค่าสัมปทานเนี่ยเอามาพัฒนาประเทศพัฒนาท้องถิ่นน่าทำ แต่ไม่ใช่มาสร้างบ้านคนจนอย่างนี้นะครับ ดังนั้น ข้ออ้างเรื่องเกี่ยวว่าโอ้มันมีสลัมอยู่แล้วก็เลยอยากจะเอามาทำทำอย่างนี้เนี่ยมันเป็นข้ออ้างที่ไม่จริงนะครับ อันต่อมาเนี่ยเขาบอกเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจจะกระตุ้นอะไร นะครับ สร้างบ้านก็ถูกๆนะฮะ สมมติหน่วยหนึ่งยูนิตหนึ่งถ้าเป็นคอนโดเนี่ยส่วนมากผมสร้างเป็นคอนโดแหละครับคอนโดยูนิตอาจจะ สามสี่ แสน นะสมมติสร้างสักนิดหน่อยเนี่ย หกหมื่นหน่วยมันก็ไม่กี่ตังค์ นะครับ นะสมมติเฉลี่ยทั้งโครงการเนี่ยยูนิตหนึ่งประมาณ เจ็ดแสน คือบ้านเดี่ยวอาจจะ เก้าแสนถึงล้านห้านะครับเฉลี่ยแล้วกันนะครับประมาณสัก เจ็ดแสน เจ็ดแสน หนึ่งแสนยูนิตทั้งหมดเนี่ยก็เพียงแค่ เจ็ดหมื่น ล้าน จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรมันไม่ได้กระตุ้นอะไรเลยแค่นี้นิดเดียว นะไม่พอยาไส้ อันนี้เป็นข้ออ้างที่อาจจะไม่ได้สอดคล้องความเป็นจริงนะครับ จะไปกระตุ้นตรงไหน นะ อาจจะกระตุ้นกระเป๋าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างนะกระตุ้นกระเป๋าของ บริษัทขายปูนซีเมนต์กระตุ้นกระเป๋าของบริษัทขายอะไรต่างๆเนี่ยครับนะ ชาวบ้านไม่ค่อยได้อะไรหรอกครับนะมันไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจตรงไหน เท่าที่ควร อีกอย่างหนึ่งเนี่ยครับนะเขาบอกจะสร้างคอนโดขนาดสามสิบตารางเมตรสี่สิบตารางเมตรสี่สิบห้าตารางเมตรแล้วก็ห้าสิบเอ็ดตารางเมตรนะครับเขาบอกจะสร้างบ้านเดี่ยวห้าสิบตารางวาโอ้แม่เจ้า ห้าสิบตารางวานะ ห้าสิบตารางวาถ้าชาวบ้านที่จะซื้อบ้านเองเนี่ยครับเรียกว่าแทบจะซื้อไม่ไหวแล้วครับบ้านเดี่ยว แต่เขาบอกจะสร้างบ้านเดี่ยวตลกดีนะห้าสิบตารางเมตรบนที่ดินห้าสิบตารางวา ห้าสิบตารางวาก็คือสองร้อยตารางเมตร สร้างบ้านขนาดจิ๋วๆนะห้าสิบตารางเมตรบนที่ดินสองร้อยตารางเมตร สร้างแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่สมจริงอะนะฮะชาวบ้านซื้อไปอาจจะไปต่อเติมส่งเดชเป็นสองชั้นอะไรอย่างถ้าก็ทำกันส่งเดชมาอีก มั่วเลยทีนี้ สิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นได้ สมควรไหมนะครับนะ แล้วก็จะเป็นบ้านเดี่ยวเนี่ยก็ประมาณสักเก้าแสนถึงล้านห้าแสนบาท มันก็ถูกดีนะครับโอ้ได้ที่ตั้งห้าสิบตารางวา อยู่ได้ตั้งเก้าสิบเก้าปีหรือถ้าตอนนี้ยังไม่ได้แก้ให้แค่เก้าสิบเก้าปีเนี่ยก็อย่างน้อยก็สามสิบปีบวกสามสิบปีเป็นหกสิบปีก็เกินคุ้มแล้ว นะเกินคุ้มแล้ว นะ ที่คอนโดเนี่ยจะ ชั้นล่างนะแล้วก็มีเจ็ดชั้นรวมได้เป็นแปดชั้นเหล่านี้เนี่ยครับนะ อยู่ที่ กมสิบเอ็ดกมสิบเอ็ดไม่ได้อยู่ไกลมากนะครับกมสิบเอ็ดก็คือหลังปตทเนี่ยนะ หลังกระทรวงพลังงาน เข้าไปนิดเดียวจะเห็นมันบ้านโทรมๆเก่าๆอายุประมาณสักเจ็ดสิบปีได้แล้วเนี่ยนะครับนะสร้างไว้สำหรับพนักงานการรถไฟเดิมตอนนี้ก็ทรุดโทรมเต็มทนนะครับ สมมติถ้ารื้อไปไปสร้างเนี่ยโอ้น่าคิดเหมือนกัน แต่ประเด็นก็คือว่าไอ้ที่ดินตรงนั้นเนี่ยนะ ตารางวานึงเนี่ย สมมติถ้าเรามาทำในเชิงพาณิชย์นะ ตารางวาหนึ่งเนี่ยเหยียบล้านนะ ที่คุณเอาไปให้คนจนอยู่อย่างนี้เลยเหรอ นะ มันสร้างความไม่เป็นธรรมไหม บางผมไม่เป็นไรเนี่ยถ้าคนจนอยู่ ถ้าคุณให้คนจนอยู่ทั่วไปเนี่ยก็ว่าไปอย่างนะอันนี้คุณคัดคนยังไง อันนี้เป็นการสร้างคนอยากจนเป็นการสร้างอภิสิทธิ์ชนของคนจนหรือเปล่า หรือเพียงแค่การหาเสียงหรือไม่นะครับนะ คอนโดเหล่านี้เนี่ยนะครับนะเราสร้างที่กระทรวงพลังงานและยังมีบ้านเป็นบางแปลงเนี่ยนะครับนะที่ อาจจะมีคอนโดอีกเนี่ยครับอยู่ที่หลังโรงพยาบาลศิริราชปิยราชการุณ เราคงจำได้นะครับตรงโรงพยาบาลศิริราชปิยราชการุณเนี่ยมันก็คือสถานีรถไฟเดิมรื้อทิ้งไปเอามาทำโรงพยาบาลแห่งนี้ และยังมีด้านถัดไปก็ยังมีที่ดินของทางการรถไฟอยู่เนี่ยครับ จะมาสร้างนะครับเป็นคอนโด คงคอนโดคงขายจะประมาณสัก สี่ห้าแสนอะไรทำนองนั้นเนี่ยนะครับนะ และอีกอันหนึ่งคือที่เชียงราก เชียงรากอยู่ไหนอ่ะเชียงรากอยู่ใกล้ๆมหาลัยธรรมศาสตร์ ไกลเหมือนกันนะอันนั้นไกล นะครับเอามาสร้างอันนั้นอาจจะความเป็นไปได้จะมากน้อยแค่ไหนไม่รู้เหมือนกันนะแต่จะไกลสักหน่อยหนึ่ง นะ ประเด็นก็คือว่าไอ้ที่สร้างอย่างนี้เนี่ยนะครับนะเขาจะให้ผ่อนเนี่ยหน้าอัตราดอกเบี้ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ก็ดีมากเลยนะ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะดอกเบี้ยปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีวิตไปเลยเนี่ยครับโอ้โหนี่ถอนถูกมากเลยผ่อนได้สามสิบปีสี่สิบปีอะไรพวกนี้เนี่ยครับสี่สิบให้ห้าสิบปีผ่อนไปเรื่อยคืออยู่ได้ทั้งหกสิบปีแต่ถ้าต่อไปเนี่ย แก้กฎหมายใหม่เอื้อต่างชาติได้เก้าสิบเก้าปี ก็จะให้พวกนี้อยู่ได้เก้าสิบเก้าปีด้วยนะครับ ประเด็นอย่างนี้ครับสมมติถ้าเกิดเราสร้างขึ้นมาอย่างเงี้ยเราคัดเลือกคนยังไง มาก่อนจองก่อนอันนี้เดี๋ยวมันก็เกิด ผลล่มไพ่ไฟหรือเปล่านะมาก่อนจองก่อน แถมบอกงี้นะครับบอกว่าเนี่ยคุณอยู่เนี่ยนะถ้าห้าปีแรกเนี่ยห้ามโอนขายต่อ หลังจากนั้นคุณไปเซ็งลี้กันไม่ว่าแน่ ห้าปีแรกเนี่ย ห้ามโอน เนี่ยขายต่อ แต่หลังจากนั้นก็ค่อยเซ็งลี้ขายกันไปอันนี้เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ก็แสดงว่าคนก็ได้ที่แบบได้แบบของถูกๆอ่ะนะคนที่ได้ไปได้ของถูกๆต่อไปก็เซ้งได้ราคาดีขึ้น อย่างนี้ เป็นการ คอร์รัปชันไหม ประชาชนนะครับไม่ใช่รัฐบาล นะ เหมาะไหม คือจริงๆแล้วเนี่ยสมมติถ้าเกิดว่าเราทั้งไอ้คนจนเนี่ยนะไอ้คนเหล่านี้เขาถือว่าจนจริงถ้าจนจริงคัดเลือกว่าจนจริงเนี่ยนะครับนะ แต่พออยู่ไปสักห้าปีสิบปีเออเลิกจนแล้วคุณก็ออกไปสินะแล้วก็ให้คนจนอื่นมาอยู่แทน ไม่ดีกว่าเหรอใช่ไหม ให้คนจนอื่นมาอยู่แทน นะอ่ะคุณอยู่ฟูมฟักได้ระยะหนึ่งแล้วฐานะคุณดีขึ้นคุณก็อาจจะอยู่บ้านทาวน์เฮาส์หลังใหญ่ อยากบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ขึ้นหรืออยู่คอนโดที่สวยขึ้น คุณภาพชีวิตในสังคมที่ดีขึ้นก็ย้ายออกไปไอ้หน่วยที่เขาย้ายออกไปแล้วก็เอาคนจนอื่นเข้ามาแทรกอยู่สอบเข้ามาแซมเข้าไปอยู่ต่อก็ยังได้ใช่ไหม ทำไมคุณคิดอย่างนี้ไม่เป็นเหรอ คุณคิดไม่เป็นเหรออย่างเงี้ย คุณไม่ชอบบริหารจัดการใช่ไหมล่ะ คุณไม่ชอบที่จะทำอะไรที่มันแบบว่าเป็นคุณต่อชาตินะแต่ว่าอยากจะทำอะไรที่แบบว่ามันง่ายๆเอาเซ้งไปเองแล้วกันหลังจากนั้น เอางั้นเหรอ แต่ประเด็นสำคัญคือว่าคุณคัดยังไงไอ้ที่จนเนี่ยเธอบอกว่าเฉพาะคนที่ยังไม่เคยมีบ้านมาก่อน เดี๋ยวมันก็เอาลูกมาคือทั้งครอบครัวเนี่ยนะสมมติ ทั้งครอบครัวอย่างผมเนี่ยผมก็มีลูกนะ ลูกผมก็ไม่มีบ้านนะ ทั้งที่ผมก็มีฐานะดีพอสมควรนะครับ แล้วผมให้ลูกไปซื้อได้ไงลูก ซื้อไว้ได้อีกสักห้าปีก็เซ้งต่อให้อื่นอยู่ขายไปเลยอย่างนี้ดีไหมล่ะผมคงไม่ทำบาปอย่างนั้นแหละนะครับนะให้ลูกสาวลูกชายเลยเลยไปซื้ออย่างนั้น เพราะตามทะเบียนบ้านเลยไม่มีบ้านตัวเองนี่ ยังไม่ได้ยกมรดกให้ อย่างนี้คุณคัดยังไง เลยได้คนจนอยู่หรือได้อย่างเดียวมันยังไม่มีบ้านก็ให้มันอยู่ไปก็ เอ้า คนที่จนจริงๆเนี่ยนะกลับไม่ได้บ้านนะ แล้วคนที่จนจริงๆคุณรู้ไหม เขาไม่ต้องการจะซื้อบ้าน ถ้ายังยากจนมากๆเนี่ยนะเขาต้องการเช่าบ้าน ทำไมคุณไม่สร้างระบบเช่าบ้านให้เขาล่ะ จริงๆแล้วไม่ต้องสร้างก็ได้เพราะว่าภาคเอกชนที่มีการเช่าบ้านเนี่ยก็มีเยอะแยะ ในใจกลางเมืองนี่นะ ใจกลางเมืองคือแถวสีลมชิดลมเพลินจิตอะไรแถวนี้เนี่ยนะครับสาทรเนี่ยเข้าซอยมาเนี่ยนะครับนะยังมีอพาร์ตเมนต์ถูกๆนะบ้านถูกๆอะไรนี้ให้เขาเช่าเดือนนึงสี่ห้าพันอะไรก็ยังมีเยอะแยะ นะครับ ไม่ต้องไปซื้อก็ได้ ถ้าเถิบมาหน่อยเนี่ยครับแถวยานนาวาที่ผมอยู่เนี่ย ยังมีคนเช่านะสามพันสี่พันก็ยังมีเลย ถ้าคนจนจริงเนี่ยเขาต้องการเช่าไม่ต้องการซื้อนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาซื้อไปคนโชคดีคนที่แบบจนที่โชคดีซื้อไปแล้วก็อีกห้าปีขายต่อได้ มันเป็นธรรมไหม เราอุตส่าห์ใช้เงินตั้งเยอะแยะเนี่ยเอามาเพื่อคนจำนวนเดียวอะ อย่างเมื่อกี้ที่บอกเนี่ยที่ดินกมสิบเอ็ดเนี่ย นะหลังกระทรวงพลังงานหลังปตทเนี่ยนะ ตารางวาหนึ่งน่าจะเหยียบล้านไปแล้วตอนนี้ ถ้าสามารถขายได้นะ หรือเราอาจจะบอกโอเคตรงบริเวณนั้นเนี่ยนะราคาที่ดินเหยียบล้านเนี่ยนะโอเคเราให้รัฐบาลให้รัฐบาลเนี่ย เอาที่ของการรถไฟมาเนี่ยนะแล้วก็เซ้งไปเลย ใครจะทำคอนโด ใครจะทำอาคารสำนักงาน นะให้เช่า นะหรือใครจะทำอะไรที่ในเชิงพาณิชย์เนี่ยมาเช่าได้เลยมาทำไปเลย แล้วเดี๋ยวเก็บเงิน นะสมมติที่ตรงนั้นเนี่ยนะครับนะมีประมาณสัก ไม่รู้เท่าไหร่นะสมมติห้าสิบไร่ นะห้าสิบนะ ไร่หนึ่งก็สี่ร้อยตารางวานะครับนะสองหมื่นตารางวาทั้งหมด สองหมื่นตารางวาเนี่ยนะ มันเหยียบสองหมื่นล้านนะเนี่ย เอาเราให้เขาเซ้งเซ้งไปเลยสามสิบปี สามหมื่นล้านเนี่ยสองหมื่นล้านเนี่ยนะ สามสิบปีเอาเอาไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของสองหมื่นล้านเนี่ยมันหกพันล้านแล้วนะเอาเงินอันเนี้ยมาพัฒนาประเทศอ่ะไม่ดีกว่าเหรอ เรากลับจะไปสร้างบ้านอย่างนี้เนี่ยสร้างแล้วก็ขาดทุน นะครับ มันสมควรทำไหม ลองคิดดูแล้วกันนะครับมันสมควรไหมที่จะทำแบบนี้ มันเป็นคุณต่อประเทศชาติมากน้อยแค่ไหน เนี่ยจริงๆแล้วผมอยากจะเป็นที่ปรึกษานายกนะเนี่ย ไม่ได้หวังลาภยศเลยนะครับ ต้องทราบนะครับทุกวันนี้เนี่ยผมเป็นเจ้าของกิจการเองเนี่ยมีเพื่อนร่วมงานพนักงานอยู่เป็นร้อยเนี่ย นะผมเจอพนักงานผมเนี่ยเด็กๆเพิ่งจองใหม่ผมก็ไหว้มาเลยนะสวัสดีกันเลย นะครับ เพื่ออะไรก็ทักทาย นะ ไม่ใช่ว่าแก่ตัวลงแล้วต้องให้คนมาทักเรานะต้องทักคนอื่นเขาตัดกิเลสด้วยนะครับเพราะงั้นผมไม่เคยคิดว่าอยากจะได้ลาภยศสรรเสริญใดๆทั้งสิ้นนะ เงินเดือนผมยังไม่เอาเลยถ้าผมไปช่วยให้ความเห็นได้นะ เงินเดือนสักบาทผมก็ไม่เอาเงินพอมี ผมก็กินข้าวแกงธรรมดาได้ ลาภยศสรรเสริญก็ไม่เอา ผมเลยไม่แน่ใจว่าไอ้คนที่มาปรึกษาแล้วออกมาเป็นนโยบายอย่างนี้เนี่ย หวังดีต่อประเทศชาติหวังดีต่อรัฐบาลจริงหรือเปล่า หรือผลิตนโยบายส่งเดชออกมา ยังไง ก็เลยจะ บอกเนี่ยครับให้ได้เห็นอันนี้พูดจากประสบการณ์ชั่วชีวิตไม่ใช่ชีวิตชั่วนะ ชีวิตผมไม่เคยชั่ว ชั่วชีวิตนะที่ทำเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยผมเนี่ยเป็นคนแรกเนี่ยที่สำรวจสลัมชุมชนแออัดทั่วประเทศเลยนะ ในกรุงเทพที่ผมสำรวจเยอะที่สุดในประเทศไทย เมื่อประมาณเกือบสี่สิบปีที่แล้ว นะผมยัง สำรวจบ้านจัดสรรคอนโดอสังหาริมทรัพย์เยอะที่สุดในประเทศไทยเป็นศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยใหญ่กว่าของทางราชการสิ ผมรู้ผมเห็นเนี่ยว่าไอ้คำอย่างนี้เนี่ยนะมันไม่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ต่อประเทศชาติโดยรวม นะสร้างขึ้นมาแสนหน่วย นะครับสูตรหน่วยหนึ่งเฉลี่ยประมาณสัก เจ็ดแสนมันก็แค่เจ็ดหมื่นล้านนั่นเองมันจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจเลยนักหนา และโครงการนี้ทำไปนู่นถึงปีเจ็ดสองนู่น นะปีนึงก็คงกำไม่เท่าไหร่เนี่ยครับนะแค่น้ำจิ้ม แต่ว่ามันทำให้ตลาดบิดเบือนไปหมดเลยนะ ทุกวันนี้เนี่ยเรายังมีบ้านราคาถูกอะ ที่ขายอยู่ในท้องตลาดเนี่ยไม่น้อยนะ นะบ้านราคาถูกเนี่ยครับเช่นราคาไม่เกิน ราคาไม่เกินหนึ่งล้านบาทเนี่ยนะครับนะเอาไม่เกินสองล้านเลยกันนะเพราะรัฐบาลจะสร้าง ราคาประมาณสัก ไม่เกินล้านห้านะครับแล้วไม่เกินสองล้านเนี่ยนะในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอย่างเดียวเนี่ยที่อยู่ในมือผู้ประกอบการเนี่ยนะ ยังมี สี่หมื่น กว่าหน่วยไม่ต้องสร้างเลยอ่ะ ที่จะสร้าง หนึ่งแสน หน่วยนี่นะมีบ้านราคาไม่เกินสองล้านเนี่ยที่อยู่ในมือผู้ประกอบการเนี่ยนะอีกประมาณเกือบ สี่หมื่น สี่หมื่น กว่าหน่วย สี่หมื่น กว่าหน่วยนะครับนะก็ประมาณ สี่หมื่น สองพัน หน่วย เยอะขนาดนั้นนะ แล้วยังมีบ้านมือสอง อยู่ในมือของชาวบ้านชาวช่องทั่วไปเนี่ยครับ ซึ่งอาจจะติดหนี้อยู่บ้างอะไรต่างๆอยากจะขายเต็มทนเนี่ยนะครับ นะอยู่อีกมหาศาลนะ อยู่มากมาย ดังนั้น เราเอาบ้านพวกนี้ที่อยู่ในมือชาวบ้านชาวช่องเนี่ยหรือ developer ทั้งหลายเนี่ยมาขายดีกว่าไหมดีกว่าที่จะต้องไปสร้างเพิ่มเติมไหม นะสร้างเพิ่มเติมก็คงเป็นประโยชน์ต่อบริษัทอิฐหินดินทรายพวกนี้แหละนะก่อสร้างเนี่ยแหละ นะแต่ว่า มันจำเป็นไหมล่ะมันไม่ได้จำเป็นต้องสร้างอย่างนั้นเลยนะครับ ก็เลยอยากจะขออนุญาตช่วยกันมองต่างมุมหน่อยเลยนะครับนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ นะถ้ามีอะไรไม่เข้าใจรัฐบาลหรือส่วนราชการไหนไม่เข้าใจมาถามได้ถ้าไม่กลัวความจริงนะมาถามได้ ไม่คิดตังค์ ลาภยศสรรเสริญนะเป็น มีตำแหน่งตำแหน่งนั้นไม่เคยคิดเลยนะครับ นะ เพียงหวังอย่างเดียวว่าจะได้ออกมาตรการที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมเท่านั้นเอง นะครับ อ่ะสรุปเล็กน้อยเนี่ยนะครับก็คือว่า โครงการบ้านคนจนเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์จริงหรือนะครับ นะจะสร้างเป็นแสนหน่วย จริงๆมันก็ไม่ได้เยอะอะไร นะแต่สร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคุณจะคัดคนมาอยู่ยังไง อ้างอย่างเดียวว่าฉันไม่มีบ้านก็ซื้อได้ดังนั้นคุณมาแห่กันมาพรึบเดียวนะ ก็ซื้อได้แล้วแล้วซื้อเสร็จแล้วอีกห้าปีก็ขายต่อได้ เออแทนที่ว่าเออถ้าคุณรวยแล้วหรือดีฐานะดีขึ้นแล้วคุณก็ย้ายออกไปผมให้คนจนอื่นมาอยู่แทนคุณจะคิดอย่างนี้มากกว่าไหม นะ แล้วที่คิดจะขายอย่างนี้เนี่ยครับนะมัน เป็นคุณต่อประเทศชาติแค่ไหน นะอย่างที่ที่กมสิบเอ็ดเนี่ยหลัง การไฟการ กระทรวงพลังงานเนี่ยนะครับนะ ที่ตรงนั้นเนี่ยวานึงเหยียบล้าน นะคือนำมาสร้างอะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับโอ้โหมันสิ้นเปลืองมากเลยนะถ้าเราให้เอกชนเซ้งไปเนี่ยยังได้เรียกว่าภาษีหรือว่ายังได้ค่าสัมปทานมาพัฒนาประเทศเนี่ยหลายพันล้านอาจจะเกือบหมื่นล้าน เรามาปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ย มันดีไหม ภาคเอกชนยังสร้างที่อยู่อาศัยได้อีกเยอะไม่จำเป็นต้องภาครัฐไปเกี่ยวข้องด้วยเลย เนี่ยภาคเอกชนเนี่ยครับในมือ developer นักพัฒนาที่ดินยังเหลืออยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าหน่วย สี่หมื่นสองพัน หน่วยที่ราคาต่ำกว่าสองล้านบาท บ้านในมือของชาวบ้านแท้ๆเนี่ยนะที่ซื้อไปแล้วเนี่ยแล้วจะขายต่อที่ราคาต่ำกว่าล้านเนี่ยผมว่าน่ามีเป็นแสนนะ มากกว่านั้นอีกเยอะ ดังนั้นอย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะครับอย่าทำลายระบบตลาดที่อยู่อาศัยที่มีดีๆอยู่แล้วในประเทศไทยของเรา อย่าทำลายระบบตลาดที่อยู่อาศัย นะครับปล่อยให้ภาคเอกชนทำเองดีกว่า นะครับไม่นั้นเนี่ยนะครับมันจะเกิดความไม่โปร่งใสขึ้นมาได้นะครับก็เลยอยากจะฝากไว้นะครับนะเผื่อว่าจะได้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม นะขอให้ทุกท่านมีสุขสวัสดิ์ สวัสดีครับ